ยบุญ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 อ่ะ เก่งไหม
พูดน่ะเก่งอีตัวบ่กัดหมู่อะ
แล้วกัดเขาจะกัดเขา น้องจีจี้
ไหนอ่ะหายใจอยู่เลยไหม ลูกบ้าว
จีจี้ค่ะจีจี้ค่ะ หนูชื่อน้องจีจี้ค่ะ
แตงหนูใกล้ไหม
อ่ะจีจี้นอนลงไปเออจีจี้
นอน
พี่จีจี้
ลูกแตงกว่าใกล้ไหม
จีจี้จีจี้ จีจี้จีจี้จีจี้ <laughs> น้องจีจี้
เออ
จีจี้จีจี้
น้องตื่นแล้วพี่จะสื่อแต่ง
หลับแล้วเหรอไอ้อ้วนน่ะ หลับแล้วหลับหลับแล้วหลับแล้วหลับแล้วฟินเลยฟินเลยฟินเลยหนูเกาโดนโนนเกาแล้ว หนูโดนเกาแล้วหนูโดนเกาแล้ว กิกี้กิกี้
ตัวจนเจอน้องชายเออเด็กชายอดิเทพนาคสดอายุ
กิกี้
น้องแบงค์นะฮะทีมข่าวที่ไปดูปั๊บน้องเขิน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 แล้วบอก